สวัสดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้หน่อยนะครับที่ถามผมว่า25 ศตวรรษดูยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแบบรวบรัดเลยนะนะครับดูแบบไวๆแล้วก็ง่ายๆเข้าใจนะครับนะ นะครับสิ่งที่พี่ต้องจดจำเลยนะครับก็คือ พิมพ์พระนะครับพิมพ์พระ ลักษณะของพิมพ์พระนี่จำให้แม่นนะพี่นะจำให้แม่นนะครับนะ นะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ประภามณฑลลำตัวแขนนะครับฐานนะครับต้องจำนะครับต้องจำให้แม่นนะครับฟอนต์ตัวยันต่างๆนะครับนะและเรื่องของเนื้อหานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่บนลงล่างเลยนะครับ ใบหน้านะครับใบหน้านะครับจำใบหน้าให้แม่นนะครับจำใบหน้าให้แม่นและสังเกตบริเวณหูด้านซ้ายไหมนะครับ บริเวณ หูด้านซ้ายพี่หูด้านซ้ายเขาจะตั้งลักษณะเฉียงๆแบบนี้ถ้าเราดูแบบตรงๆนะหูด้านซ้ายจะตั้งแบบเฉียงๆนะครับจะยกสูงขึ้นเป็นแท่งแบบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูแบบชัดๆนะครับ จะยกสูง เดี๋ยว นะครับ จะยกสูงนะครับ เป็นตั้งเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับนะนะครับ หูจะเฉียงหูจะเฉียงเดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะนะครับนี่ นะครับจะเฉียงๆนะครับนะจำใบหน้าให้แม่นแล้วก็ขวามือนะครับขวามือเรานะครับเราจะสังเกตเห็นเส้นตรงนี้ข้างคอข้างลำคอนะเป็นเส้นๆนะครับนี่นะครับเป็นเส้นๆแบบนี้ครับแหลมๆเหมือนแบบไม้จิ้มฟันอย่างเงี้ยนะครับนะต้องมีนะครับ แล้วก็ <coughs> ประภามณฑลนะครับประภามณฑลนะครับอะไรคือประภามณฑล ประภามณฑลก็คือบริเวณนี้นะครับบริเวณที่เป็นเหมือนเปลวเทียนนะครับบริเวณที่เป็นเหมือนเปลวเทียน นี่ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะกล้องไม่โฟกัสนะครับเนี่ยเหมือนเปลวเทียนบริเวณนี้นะจะตั้งเป็นแท่งนะพี่นะจะตั้งเป็นแท่งๆนะครับจะตั้งเป็นแท่งๆนะครับจะยกสูงตั้งเป็นแท่งๆนะครับนะ นะครับ ลำแขนนะครับ จะล่ำๆนะครับยกสูงเป็นแท่งเช่นกันล่องลึกนะครับล่องลึกแล้วก็ ล่องระหว่างเท้าตรงนี้นะครับนะพระบาทนี้นะครับจะเป็นร่องลึกๆแล้วก็เส้นนะครับเส้นตรงนี้นะครับเนี่ย จะเป็นแท่งๆนะครับจะเป็นแท่งๆ ผมจะไปแบบว่ารวบรัดนะแล้วก็ใต้ฐานนะครับจะเป็น บากๆเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับนะ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของด้านหลังนะครับนะเดือย เขาจะกลมๆนะครับเดือยจะกลมๆนะครับ จะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับเดือยนะอันนี้ก็เรียกว่า2เดือยแต่ว่าฟอนต์ยันนะครับเขาจะตื้นๆนะครับมีทั้งแบบฟอนต์ยันตื้นฟอนต์ยันลึกนะครับ สิ่งที่สำคัญ25 ศตวรรษคือเนื้อหานะ ถ้าเกิดว่าเราดูเนื้อแบบส้มๆปลายๆแบบเนี้ยโอกาสแท้นะครับเยอะนะเนี่ย ต้องจำเลยนะ เนื้อหาสำคัญเพราะว่าเนื้อหาของเก๊ยังทำไม่ได้นะครับนะนะครับเนี่ยเนื้อนะครับ เนื้อจะแบบส้มๆประปรายทั่ว ๆ แบบนี้นะครับ ต้องจำนะครับ และจำให้แม่นนะครับผม นะครับ เนื้อจะต้องเป็นแบบนี้นะเนื้อจะเป็นแบบว่ามันๆนะครับ จะนวลๆนะครับ เนื้อมีหลายเฉดสี เอาเฉพาะโซนเนื้อนี้ก่อนนะครับ เนื้อจะนวลๆนะครับ เนื้อจะมันๆแล้วก็ส้มๆประปรายทั่วไปนะครับ อันนี้แบบว่าเบื้องต้นนะ แบบว่าเบื้องต้นนะครับ ถ้าเจอแบบที่ผมบอกนะครับนะ ก็โอกาสเก๊ก็สูงนะครับ ก็ให้มีอย่างที่ผมบอกไว้นะครับนะ ขอบคุณที่ถามกันมานะครับ ขอบคุณมากนะพี่นะนะครับ